สวัสดีค่ะ ช่องwashi_annนะคะ วันนี้ก็จะมาอ่านหนังสือเสียงกันต่อนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืนภายใต้แผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ 12 นะคะ ค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ยุทธศาสตร์ที่ 4 นะคะ การเติบโตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน วัตถุประสงค์ค่ะ 1. รักษาฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ และมีการใช้ประโยชน์นะคะ อย่างยั่งยืนและเป็นธรรมค่ะ 2. สร้างความมั่นคงด้านน้ำของประเทศ และบริหารจัดการทรัพยากรน้ำทั้งระบบให้มีประสิทธิภาพ 3. บริหารจัดการสิ่งแวดล้อม และลดมลพิษให้มีคุณภาพดีขึ้น 4. พัฒนาขีดความสามารถในการลดก๊าซเรือนกระจก และการปรับตัวเพื่อลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการรับมือกับภัยพิบัตินะคะ เป้าหมายและตัวชี้วัดของความสำเร็จนะคะ เป้าหมาย 1. เพิ่มพื้นที่ป่าไม้เป็น 40% ป่าเพื่อการอนุรักษ์ 25% ป่าเศรษฐกิจ 15% เพิ่มพื้นที่ป่าชายเลนจาก 1.53 เป็น 1.58 ล้านไร่ มีการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐ ลดการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ ตัวชี้วัดนะคะ 1. สัดส่วนพื้นที่ป่าไม้ของประเทศ พื้นที่ปลูก และพื้นที่ฟื้นฟูป่า พื้นที่ป่าชายเลนนะคะ 2. แผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐทั่วประเทศ โครงการ One Map 3. จำนวนชนิดพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตที่ใกล้สูญพันธุ์หรืออยู่ในภาวะถูกคุกคามค่ะ หมายที่ 2 นะคะ บริหารจัดการน้ำในระดับลุ่มน้ำให้มีความสมดุลระหว่างความต้องการใช้น้ำทุกกิจกรรมกับปริมาณน้ำต้นทุน เพิ่มพื้นที่ชลประทานปีละ 350,000 ไร่ ควบคู่นะคะกับการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำทั้งภาคการผลิตและการบริโภค ป้องกันและลดความเสียหายจากอุทกภัยและภัยแล้งค่ะ ตัวชี้วัดนะคะ 1. จำนวนหมู่บ้านมีน้ำสะอาดเพื่อการอุปโภคบริโภค 2. แผนบริหารกิจการทรัพยากรน้ำของ 25 ลุ่มน้ำ 3. พื้นที่ชลประทาน 4. ประสิทธิภาพการใช้น้ำทั้งภาคการผลิตและการบริโภค 5. ปริมาณความสูญเสียจากอุทกภัยและภัยแล้งค่ะ 3. นะคะ ขยะมูลฝอยชุมชนได้รับการจัดการถูกต้องและนำไปใช้ประโยชน์ไม่น้อยกว่า 75% ของเสียอันตรายชุมชนได้รับการกำจัดไม่น้อยกว่า 30% กากอุตสาหกรรมอันตรายเข้าสู่ระบบการจัดการที่ถูกต้อง ฟื้นฟูแหล่งน้ำผิวดินให้มีคุณภาพในเกณฑ์ดี แก้ไขปัญหาวิกฤตหมอกควัน 1. สัดส่วนนะคะ อันนี้จะเป็นตัวชี้วัดนะคะ 1. สัดส่วนของขยะมูลฝอย ชุมชนได้รับการจัดการอย่างถูกต้องนะคะ และนำไปใช้ประโยชน์ 2. สัดส่วนของเสียอันตรายของชุมชน ได้รับการกำจัดและสัดส่วนกากอุตสาหกรรมอันตรายเข้าสู่ระบบการจัดการที่ถูกต้องค่ะ 3. คุณภาพน้ำแหล่งน้ำผิวดินที่อยู่ในเกณฑ์ดี 4. คุณภาพอากาศในพื้นที่วิกฤตหมอกควันค่ะ ค่ะ เป้าหมายตัวที่ 4 นะคะ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคพลังงานและคมนาคมขนส่ง ลดลงภายในปี 2563 ไม่น้อยกว่า 7% ของการปล่อยในกรณีปกติ มีกลไกจัดการเพื่อลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในด้านต่างๆ หรือในพื้นที่หรือสาขาที่มีความเสี่ยง จะได้รับผลกระทบสูง ตัวชี้วัด 1. ร้อยละการเปลี่ยนแปลงปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคพลังงานและคมนาคมขนส่ง 2. ต้นทุนการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อหน่วยนะคะ 3. แผนปฏิบัติการปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในรายสาขาที่จำเป็นเช่น การจัดการน้ำเกษตร สาธารณสุขค่ะ 4. กลไกภายในประเทศเพื่อสนับสนุนด้านการเงิน เทคโนโลยี และการเสริมสร้างศักยภาพค่ะ เป้าหมายตัวที่ 5 นะคะ เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ เพื่อลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติค่ะ ความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินที่เกิดจากสาธารณภัยลดลงค่ะ ตัวชี้วัดนะคะ 1. ระบบพยากรณ์และเตือนภัยล่วงหน้าสำหรับภาคเกษตร และการจัดการภัยพิบัติทางธรรมชาติในพื้นที่เสี่ยงภัย 2. สัดส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัยที่ได้รับการจัดตั้งเครือข่ายเฝ้าระวังภัยธรรมชาติ 3. จำนวนผู้เสียชีวิตและมูลค่าความเสียหายจากภัยธรรมชาติค่ะ แนวทางการพัฒนานะคะ 1. การรักษาฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติสร้างสมดุลของการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนและเป็นธรรมนะคะ 1.1 อนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้เพื่อสร้างสมดุลธรรมชาติ 1.2 อนุรักษ์และใช้ประโยชน์ความหลากหลายทางชีวภาพอย่างยั่งยืนค่ะ 1.3 พัฒนาระบบบริหารจัดการที่ดินและแก้ไขการบุกรุกที่ดินของรัฐ 1.4 ปกป้องทรัพยากรทางทะเลและป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง 1.5 วางแผนบริหารจัดการทรัพยากรแร่เพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์สูงสุดและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและประชาชนค่ะ ข้อ 2 นะคะ เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อให้เกิดความมั่นคง สมดุลและยั่งยืนนะคะ 2.1 เร่งรัดให้มีการประกาศใช้ร่างพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำนะคะ 2.2 เร่งรัดให้มีแผนบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในระดับลุ่มน้ำอย่างบูรณาการทั้ง 25 ลุ่มน้ำค่ะ 2.3 นะคะ ผลักดันกระบวนการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์มาใช้เป็นเครื่องมือนำเสนอทางเลือกในการตัดสินใจระดับนโยบายแผนและแผนงานนะคะ ที่เหมาะสมกับศักยภาพของลุ่มน้ำค่ะ 2.4 เพิ่มประสิทธิภาพการเก็บกักน้ำของแหล่งน้ำต้นทุน และระบบกระจายน้ำที่มีอยู่ให้มากขึ้นนะคะ 2.5 เพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำและจัดสรรน้ำต่อหน่วย ให้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้สูงขึ้น ทั้งภาคการผลิตและบริโภคค่ะ แนวทางการพัฒนาข้อที่ 3 นะคะ แก้ไขปัญหาวิกฤตสิ่งแวดล้อม 3.1 เร่งรัดแก้ไขปัญหาการจัดการขยะตกค้างสะสมในพื้นที่วิกฤต ผลักดันกฎหมายและกลไกเพื่อการคัดแยกขยะ สนับสนุนการแปรรูปเป็นพลังงาน ใช้มาตรการทางเศรษฐกิจ เพื่อให้เกิดการลดปริมาณขยะ รวมทั้งสร้างวินัยคนในชาติ เพื่อการจัดการขยะอย่างยั่งยืน 3.2 เพิ่มประสิทธิภาพการจัดการคุณภาพน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำวิกฤต และลุ่มน้ำสำคัญอย่างครบวงจร โดยลดการเกิดน้ำเสียจากแหล่งกำเนิด 3.3 แก้ไขปัญหาวิกฤตหมอกควันไฟป่าในเขตภาคเหนือและภาคใต้ 3.4 ปรับปรุงกฎหมายและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเมืองนะคะ เพื่อรองรับการเติบโตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ส่งเสริมการผลิตและการบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 4.1 ส่งเสริมการผลิตและการลงทุนในภาคอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 4.2 สนับสนุนการผลิตภาคการเกษตรไปสู่เกษตรกรรมที่ยั่งยืนค่ะ 4.3 ส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน โดยคำนึงถึงขีดความสามารถในการรองรับของระบบนิเวศ 4.4 สร้างแรงจูงใจเพื่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนไปสู่การบริโภคที่ยั่งยืนนะคะ แนวทางการพัฒนาข้อที่ 5 นะคะ สนับสนุนการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และเพิ่มขีดความสามารถในการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ 5.1 จัดทำและปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ให้สามารถรับพันธกรณีระหว่างประเทศด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ 5.2 พัฒนามาตรการและกลไกเพื่อสนับสนุนการลดก๊าซเรือนกระจกในทุกภาคส่วน 5.3 ส่งเสริมภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีการจัดเก็บและรายงานข้อมูลเกี่ยวกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ 5.4 เพิ่มขีดความสามารถในการวิจัยและพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมเพื่อสนับสนุนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ 5.5 สร้างความรู้ความเข้าใจความตระหนัก และการมีส่วนร่วมของประชาชน และภาคส่วนต่างๆ ในการรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ บริหารจัดการเพื่อลดความเสี่ยงด้านภัยพิบัติ 6.1 บูรณาการการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ เข้าสู่กระบวนการวางแผนทั้งระดับชาติ ระดับชุมชน และสาขาการผลิตต่างๆนะคะ ระดับชุมชนท้องถิ่นนะคะ และสาขาการผลิตต่างๆ 6.2 เสริมสร้างขีดความสามารถในการเตรียมความพร้อม และการรับมือภัยพิบัติ 6.3 พัฒนาระบบการจัดการภัยพิบัติในภาวะฉุกเฉิน 6.4 พัฒนาระบบการฟื้นฟูบูรณะหลังการเกิดภัยค่ะ แนวทางการพัฒนาข้อที่ 7 นะคะ พัฒนาระบบการบริหารจัดการและกลไกแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 7.1 ปรับปรุงกลไกและกระบวนการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมให้มีประสิทธิภาพทุกขั้นตอน 7.2 ผลักดันการนำแนวทางการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์นะคะ Strategic Environmental Assessment SEA ให้มีผลบังคับใช้ตามกฎหมายเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติค่ะ 7.3 นะคะ สร้างจิตสำนึกความตระหนัก และปรับปรุงกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน 7.4 ส่งเสริมบทบาทภาคเอกชนและชุมชนเพื่อสร้างพลังร่วม ข้อที่ 8 นะคะ การพัฒนาความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศนะคะ การพัฒนาความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศ เช่น การผลักดัน การจัดทำแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอาเซียน ติดตามการเฝ้าระวังมาตรการอนุรักษ์ธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่อาจส่งผลกระทบต่อการค้าการลงทุน และสนับสนุนการศึกษางานวิจัยเกี่ยวกับพันธกรณีด้านสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศเป็นต้นค่ะ ค่ะวันนี้แอดมินก็ขอจบการอ่านหนังสือเสียงไว้เพียงแต่เท่านี้นะคะ ค่ะ ก็จะได้ต่อกันใน EP ถัดไปนะคะ ก็ขอบคุณในการรับฟังรับชมจนจบนะคะ ในสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ สั่นกระดิ่ง ก็จะได้แจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดมินในการลงคลิปดีๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ